ผู้หญิงคนนี้เธอชื่อเอโลดี้ที่กำลังปีนหนามในฮูอุดหลุดขึ้นไปข้างบนเพื่อหาทางออกจากถ้ำแห่งนี้ ซึ่งเธอกำลังโดนตามล่าจากเจ้ามังกรผู้โหดร้าย พร้อมทั้งเป็นตาย่านที่ต้องการจะเอาชีวิตของเธอ ในรอบตัวของเธอมีแต่หนามของเพชรที่พร้อมจะทิ่มแทงตลอดเวลาถ้าเธอพลาด พอหลังจากนั้นหนามที่เธอกำลังเกาะอยู่ ก็ได้หักจนทำให้เธอล่วงลงเกือบจะทำให้มังกรไฟคาบกินเธอได้ ยังดีที่เธอใช้มงกุฎที่มือเกาะเอาไว้ได้ทัน ก่อนที่จะปีนต่อขึ้นไปจนถึงปากของถ้ำ พอหลังจากที่เธอขึ้นมาจากข้างล่างได้ เธอก็ต้องพบกับทางตันและไปต่อทางไหนไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเหวที่สูงจิมขิมลึก และชันกิ่งดิ่ง มองลงไปแล้วเป็นตาย่าน ถ้าตกลงไปเธอคงเซ็ตบักก้องต้องแน่ๆเลย เธอจึงตัดสินใจปีนลงไปในฮูของถ้ำอีกรอบ พอลงมาในถ้ำมังกร มันได้ฆ่าพ่อของเธอ และก่อนที่พ่อเขาจะตาย ก็ได้บอกทางออกของถ้ำและให้เธอรีบหนีไปให้ไวที่สุด แต่ในขณะที่เธอกำลังปีนขึ้นทางออกอยู่นั้น มังกรมันก็ได้บินมาหาเธอ ก่อนที่จะพ่นไฟใส่เบิดแหง ยังดีที่เธอขึ้นไปได้ทัน และได้วิ่งออกมาสู่ปากถ้ำ ในขณะที่มังกรก็ได้พ่นไฟไล่ตามเขาอยู่บ่อเชา